ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องอาย น้องอายสวัสดีครับ ก็อยู่ที่ชัยภูมินะ อีซูซุสาขาชัยภูมินั่นเองนะเพื่อน ก็เลยจาก แยกพญาแลออกมาจากตัวเมืองประมาณ สองโลได้
แยกบายพาสค่ะ
เลย อืม บายพาสนะ ประมาณนี้ อยู่ซ้ายมือเลย แมคโครมา นั่นเอง ก็เดี๋ยวให้น้องอายพาเดินดูตัวยกสูง แต่เป็นตัวแคปเปิดได้บ้างนะเพื่อนๆ ก็เหมือนเดิม สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือหน้าตาที่เปลี่ยนไป เส้นสายดูหล่อขึ้น ดูทำให้รถแบบบึกบึนขึ้นนะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า อ่า Blue Power แล้วเรียบร้อย เป็นรุ่นอะไรเอ่ยคันนี้
อ่ารุ่นนี้เป็น สอง ประตู Highlander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี แอล นะคะ
L
ค่ะ
อ๋อ คือคล้ายๆกับต้นรุ่นเริ่มต้น ตัวตัว L
ใช่ค่ะ เป็นตัวเริ่มต้นของ
อืม
แคปยกสูง
อ่ะ แคปยกสูงเปิดได้ ราคาครับผม
ราคารุ่นนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ที่สำคัญก็คือของแถมให้ สิบห้า รายการ
ใช่ สิบห้า
แล้วก็ประกันชั้นหนึ่งแถมให้อยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็ ดันทุกเคส ออกรถได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ
ใช่
ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ออกรถง่ายมาก ก็คือออกได้ทุกอาชีพด้วย
ออกได้ทุกอาชีพ
คือดาวขั้นต่ำนั่นเองนะเพื่อนๆ ก็คือไฟเหมือนเดิมข้างหน้าย้ายมาละเรียบร้อย ไฟเลี้ยวย้ายมาอยู่ตรงนี้ละ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นไฟตัดหมอก แต่อันนี้ยังเป็นงบประหยัดอยู่ ยังเป็นหลอดเห็นชัดเจน หลอดฮาโลเจนอยู่ แล้วก็ซ้อร่อง อ่ะ มีซ้อร่องอยู่
ค่ะ
ซึ่งบางคนผ่อนไปเนี่ย ยังผ่อนคันเก่าไว้หมดเลยนะ ได้รุ่นใหม่ออกมาแล้ว อยากเปลี่ยนหน้าก็ที่นี่มีอะไรไหม
ค่ะ
ช่างรับเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนหน้ายังค่ะพี่
เปลี่ยนหน้ายัง แต่ว่าแต่ว่าถ้าสั่งอะไรได้
ค่ะ
แล้วก็มีอู่นอกรองรับนั่นเองนะประมาณนี้
ได้ ใช่
ก็สามารถทำได้ ก็จะดูหล่อขึ้น
อืม
ไล่มาล้อแม็กต่อ ล้อแม็กลายก็เป็นหกก้าน ดูสวยขึ้นเนาะ ดูแบบแปลกๆ เออ ก็ดูดี แล้วก็ไซส์ยางก็เป็น สองหกห้า ทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ขอบ สิบเจ็ด นะ แล้วก็จานดิสก็คือใหญ่ขึ้นนะ เป็น สามร้อยห้าสิบ มิล แล้วก็ช่วงล่างก็เป็นโช้ค แล้วก็ปีกนกอิสระ นี่ ด้านหลังก็ยังเป็นแหนบซ้อนโช้คอยู่ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม อ่า ไฟเลี้ยวมาอยู่ตรงนี้ เป็นจุดเนาะ แล้วก็ไล่มาใช้บันไดข้างเดิมหมดเลย
ใช่ค่ะเนี่ยลายเดิม
เออ เฮ้ย ล้อแม็กลายเปลี่ยนใหม่เนาะ
ลายสองพันยี่สิบสองค่ะยังยังเอ้ยยี่ยี่สิบสามก็ลายเดียวกัน
ยี่สิบสอง อ๋อ ยังเป็นลายเดียวกันอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวฝั่งนี้ ถ้าเป็น ยี่สิบสาม ก็จะเป็นรูปตัว Y
ใช่ค่ะ
อ๋อ แตกต่างกันเล็กๆน้อยๆสีเทานะสีเทาอันนี้
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมแถมให้ทุกอย่าง พื้นปูกระบะให้อยู่แล้ว ออปชั่นตัดไปเยอะเหมือนกันเนาะในราคาที่ห่างกันเกือบสี่แสน สามแสนเนี่ยก็คือไม่มีเลย
ค่ะ
ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เซนเซอร์สี่จุดหายไปเลยแต่ไฟยังให้มาอยู่
ใช่
นี่ ก็สวยซึ่ง ต้องดูดีๆนะไฟคู่นี้หายบ่อยมาก หายไปมากนะแต่ว่ากล้องถอยมี
แต่ว่าเราจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนั้น
อืมแนะนำให้ซื้อตัวมันจะมีน็อตกันขโมยนะ
ล็อก
ล็อกได้
ล็อกไฟท้าย
อ่าแล้วก็ชุด รีโมทขโมยก็มีกันอยู่ ประมาณนี้ หายบ่อยจริงๆเนาะรุ่นนี้น่ากลัว เพราะว่าไฟเขาสวยเป็นรถตลาดที่วัยรุ่นนิยม นอกนั้นก็ฝั่งด้านนอกภายนอกไม่มีอะไรมากแล้วก็นอกนั้นก็คือ เดิมๆหมดเลย แล้วก็ไฟตัวนี้ก็ยังมีเหมือนเดิม
ไป
อ่าไฟเบรกดวงที่สาม อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันเลยเฮ้ยคันนี้มันล็อกอ่ะ เออกุญแจ ฝั่งนู้นบล็อกป่ะ อ่ะเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวรอน้องเขาแป๊บหนึ่งนะ นี่มาดูด้านหน้าต่อความสวยก็ อืมสวยขึ้นแต่ความพรีเมียมก็ตัวนี้ก็ยังเป็นหลอด ตัดหมอกแบบว่าไอ้นี่อยู่ นี่ สัญลักษณ์ Highlander ก็มีนะครบเรียบร้อย กระจังหน้าดูดุดู ใหญ่ขึ้นนะเพื่อนๆ layer ดีมากเลยอ่ะ เปิดละ นี่ ตัวนี้ก็จะเรียบๆง่ายๆอ่าแต่ว่าตัวนี้ก็ยังได้อยู่นะ texture สวย พวงมาลัยได้อยู่แล้วก็ตัวนี้ อ่าระบบ cruise control หายไป เบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะผ้านะเพื่อนตัวเริ่มต้นนั่นเองนะแล้วก็ อ่าเกียร์ธรรมดาละตัวนี้เกียร์ธรรมดาหก speed นะแอร์เย็นเพลงเพราะ จอมีให้แล้วก็หมุนหมุน นี่ฝั่งนี้ ตรงนี้ชอบเลยเปิดได้ เบาะเบาะแคปแถมให้ไหมเนี่ยเบาะแคป
แถมให้ค่ะ
อ่า
อันนี้จะรถยังไม่ตกแต่งนะคะ
อือฮึให้ดูแบบนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
เบาะแคปมีให้นะเพื่อนแล้วก็ อะไรก็ให้ ฟิล์มยังไม่ติดนะให้ดูสภาพนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
สวยสวย
พอแต่งแล้วจะจะหล่อขึ้นสามร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืม แล้วก็ลำโพงอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ไม่มีตรงนี้เนาะ อ๋อลำโพงก็ย้ายไปอยู่ด้านบนนะไอ้พวกตัวเก่าๆก็อยู่แถวๆนี้ อืมอ่ะแล้วฝั่งนี้ความหรูหราหายไปเลยเนาะ เน้นใช้งานเลยนะตรงนี้แต่ก่อนจะมีหยักๆตรงนี้นะตรงนี้เหมือนตัว
ค่ะ
ยี่สิบเลยยี่สิบยี่สิบสามประมาณนี้ตัวนี้ก็ยังเป็นแบบผ้าอยู่
ค่ะ
เบาะผ้านี่ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาดูห้องเครื่องหน่อยดีกว่าเรียบร้อยเปิดให้ละ อ่ะ ก็เน้นใช้งานยกสูง เหมาะกับการลุยน้ำท่วมได้อะลุยน้ำท่วมได้
ใช้งานได้หมด
มันเจ็ดสิบเซนเนาะถ้าน้ำไม่เข้าตรงเนี้ยหน้ารถตรงเนี้ยเจ็ดสิบเซน
ใช่
นี่ หนึ่งจุดเก้า นะเพื่อนๆหนึ่งจุดเก้า
หนึ่งจุดเก้า
แล้วก็ความแรงก็คือเคลียร์วัยรุ่นชอบก็คือเคลียร์นิดหน่อยก็จะแรงเลยก็คือ อ่าใส่กล่องพ่วงก็ได้หรือ remap อะไรเงี้ยมันก็จะแรง แป๊บเดียว สมอ่าแรงม้าแรงบิดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ นะมายกสูงหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ร้อยห้าสิบแรงม้าแรงบิดก็ประมาณ
ร้อยห้าสิบแรงม้า
สามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะประมาณนี้รอบมาเร็วแรงบิดมาเร็ว ถ้าคนจะแปลงนะเพื่อนๆตัวนี้ไม่แน่ใจว่าแก้มต้องโดนหรือเปล่านะเพราะว่าชุดไฟตัวนี้เขาเปลี่ยนนะ สำหรับแนะนำสายแปลงนะอืมแต่ไม่แปลงก็คงหมดหลายตังค์อะซื้อใหม่ดีกว่า
รุ่นนี้ก็สวยค่ะ
เออใช่เนาะฝากระโปรงอะไรตรงนี้เดิมหมดเลยนะแล้วก็ อ่าไล่มาก็คือน้ำมันเปลี่ยนทีก็ประมาณแค่ หกจุดแปด ลิตรเนาะน้ำมันเครื่องเนี่ยตัวนี้ก็จะประหยัดซึ่ง สามพัน เขาจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเยอะกว่า ประมาณนี้แล้วก็กรองอากาศ ตัวนี้อยู่ตรงนี้มี เอ บี เอส ให้ กระจายแรงเบรกน่าจะยังเนาะตัวนี้ออปชั่นความปลอดภัยก็มี Airbag
ค่ะ
เอ บี เอส ให้
ค่ะ
แล้วก็พวงมาลัย power แบตเตอรี่อะไรเงี้ยมีให้หมดเลย กองกล่องฟิวอยู่ตรงนี้แล้วก็กอง โซล่าแถวนี้ก็ดูแลรักษาง่าย ปัญหาแก้แล้วมั้งเดี๋ยวไปดูแกนพวงมาลัยนิดนึงปัญหาเขา อ่ะเปลี่ยนเป็นสีเขียวละถ้าเป็นสมัยก่อนสีชมพูกับสีเหลืองเนี่ยแกนพวงมาลัยเขาจะก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก อืมตอนนี้เขา รับประกันนะเพื่อนๆก็คือผ่านไปสามปีเขาก็ยังเปลี่ยนใหม่เคลมให้ฟรีอยู่นะใครที่ขับอยู่แล้วไม่มีเวลาเข้าศูนย์เนี่ยเขาก็ยังดูแลอยู่ อันนี้คือจากที่ใช้มาเองเลยนะแล้วก็ตัวอีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยมันชอบเสียตอนนี้เพื่อนตอนนี้เพื่อนๆต้องสามปีเนี่ยเพื่อนๆต้องดูแลนะอืม มันก็จะทำให้เวลคัมเทอร์โบมันอยู่มันร้อนอ่ะฝั่งนี้ดูด้านในก่อนนะอ่าด้านในฝั่งนี้นะเพื่อน นี่นี่เบาะผ้าชัดเจน สำหรับสายซิ่งซึ่ง ใส่เป็นเบาะสีแดงหน่อยนะจบเลยนะถอดใส่ กลิ่นใหม่แบบ สุดยอดกลิ่นใหม่มากกลิ่นแบบ อันนี้มากแล้วก็มีสัญลักษณ์วิธีดูตรงนี้กันหนีบนะตรงนี้ กระจกก็แบบนี้เลย Isuzu นะไล่มา ฝั่งนี้ก็จะมีแม่แรงให้ซึ่งอยู่ใต้นี้
ใช่ค่ะ
ก็เป็นที่ซ่อนเงินเมียได้นะนี่ตรงนี้เปิดได้นะ
<chuckles> ฝั่งนู้นค่ะ
ตรงนี้ก็มีสองที่เนาะแม่แรงอยู่ฝั่งนู้นซ่อนได้ทั้งสองที่
ใช่
อืมแต่ถ้าขายรถไปแล้วก็อย่าลืม ในการเอาออกด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด็กล้างรถก็ต้องดูดีๆนะเวลาเขาล้างรถเนี่ยซ่อนเงินไว้ มั่วซั่วไม่ได้นะเพื่อน แล้วก็ detail ตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะ เป็น หรูหราขึ้น เป็น texture แบบ ลายข้าวหลามตัดเนาะ เหมือนเพชรเลยตรงนี้
ใช่เขาเรียกว่า มิอุระดีไซน์
มิกุระดีไซน์ก็คือคนดีไซน์เป็นของญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะ ผู้ออกแบบ ตัวนี้ก็จุดขายเขาเลยนะ ที่วางแก้ว
ที่วางแก้วเยอะค่ะ
เยอะมาก วางได้สองขั้นด้วยนะ นี่นะ วางได้หลากหลายรูปแบบทั้งแก้วเล็กแก้วใหญ่เลย เกียร์ยังเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ หก speed
ใช่ค่ะ
แต่ว่าออกตัวดีนะ ไฟแดงเนี่ย ออกตัวดีมากกว่าคู่แข่งทุกแบรนด์เลย แต่ความเร็วปลายก็ต้อง
ค่ะประหยัดน้ำมัน ใช่ได้เปรียบที่เกียร์ห้ากับเกียร์หก
ยอมเขาหน่อย เออ ประมาณนี้ อืม ก็ถือว่าโอเคนะ แดชบอร์ดก็แข็งๆละ แข็งๆ ความหรูหราก็จะน้อยลง เพราะว่ามันรถเน้นใช้งานแข็งๆ บุนุ่ม ไม่ค่อยมีเลยตรงนี้ ที่วางแก้วมีให้ตรงนี้ Piano black ตรงนี้ หายไปไอ้ที่เป็น piano อะ ที่ชาร์จไฟก็มีให้นะ เหมือนเดิม ตัวนี้ก็แข็งๆ นี่ประมาณนี้ ก็พาดูเบื้องต้นเนาะคร่าวๆ เดี๋ยวให้น้องเขาฝากเบอร์หน่อย อ๋อ น้องเขาไปไหนล่ะ อ่ะ ฝากเบอร์หน่อยเผื่อใครสนใจ
ก็
ตัวยกสูงแคปเปิดได้
ค่ะสำหรับใครที่มองหารถใช้งานนะคะสมรรถนะดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะก็สองประตู
อือฮึ
Highlander หนึ่งจุดเก้า นี้ก็ตอบโจทย์นะคะ
อือฮึ
สามารถเข้ามาทดลองขับเข้ามาชมรถจริงได้แล้วนะคะมีรถ สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม นะคะพร้อมส่งมอบเลยค่ะ
อือฮึ สอบถามแทนเพื่อนๆนิดนึง ในละถ้าเมื่อตัวใหม่เปิดแล้วเนี่ย ยี่สิบสาม ส่วนลดเยอะไหม
ส่วนลดเยอะมากค่ะ
เยอะ เยอะเลยเนาะอืม
ใช่ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่ความชอบแล้ว ว่าจะชอบหน้าเก่าหรือหน้าใหม่
ใช่ เดิมๆก็ลองใหม่ก็
อืม ก็แล้วแล้วแต่ความชอบแล้วคราวนี้
เท่ขึ้นไปอีก ค่ะ
ส่วนลดเยอะนะ เยอะด้วยแหละ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องฝากเบอร์หน่อย
ค่ะก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า นะคะ
ก็ติดต่อน้องชื่อเล่น
ชื่อไอค่ะเพจ
น้องอาย
เซลไออีซูซุตังปักโคราชนะคะ
มีเพจด้วยก็คือเพจพิมพ์เข้าไปภาษาไทยเลยว่าเซลไอ
อีซูซุ
อีซูซุ
ตังปักชัยภูมิค่ะ
ตังกะ
ตังปัก
ตังปัก
ชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิอ่า ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ขอบคุณน้องอายมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ นี่